ให้เอาขวดน้ำของเราไปน้ะสวัสดีค่ะมาพบกับช่องพี่พิงชาแนลวันนี้นะคะเราจะมารีวิว L L EP สองนะคะเราก็จะแกะกันเหมือนเดิมเกะเลยนะคะมีเขาบอกวิธีการเล่นนะคะก็จะมีนี้อันนี้มันหลุดนะคะแล้วก็ประกอบสามารถประกอบได้มันเป็นชุดกระโปรงนี่นะคะโอเคเรามาดูวิธีการเล่นเลยดีกว่าค่ะอันนี้ใส่น้ำมนเลยเรียบร้อยนะคะชาร์เอาอันนี้ลงไปข้างล่างเลยอันนี้เราเล่นอยู่นี่นะคะมีใบนี้หมดเลยค่ะ อ่ะเราก็มาดูก่อนนะคะว่าอ,อันที่หนึ่งเขาสอนว่าอะไรนะคะเขาบอกให้เอาขวดน้ําของเรานะคะไปใส่ในน้ําค่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะนคะคะเราใส่น้ําเรียบร้อยแล้วต่มาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็บอกให้เรานะคะเอาไปป้อนตุ๊กาตานะคะ <S <S ก็จะป้อนน้าของน้องลงไปที่ปากนะคะ ไม่หมดเอายอมมาเต่อเอาอันงสองใส่ใส่น้ำใหม่ก่อนไหนอะน้ำออกปากแล้วูอ่าต่อมานะคะเราก็จะมาดูอันที่สามนะคะเขาบอกแล้วให้เรานะคะนี่นะคะตูกตาซตใส่ลงไปในน้ำแล้วมันจะเกิดอะไรไหนนะจะเปลี่ยนสี อ้าใช่เหรอไม่รูวว้อ่ะ <c oughs> อ่ะแล้วก็ลงน้ำไปนะคะวอร์มด้วย,วยต้องเป็นน้ำอุน่นอ๋อน้ำอุ่นมันถึง<ใ>จ,จะเปลี่ยน,นสีหรือเปล่าวอว์ water view change color ก็คือว่าถ้าอยู่ในน้ำอุ่นนะคะตุ๊กตาก,ก็จะเปลี่ยนสีค่ะเดี๋ยวหนูไปลองทำแมเดี๋ยวหนูไปใส่น้ำแป๊บนึงนะคะทุกคนเราก็กลับมาแล้วนะคะหลังจากใส่น้ำร้อนไปก็ร้อนอยู่นะเนี่ยอูแล้วก็ ทำการใส่ชุดบันเสร็จแล้วนะคะจะจะใส่เข้าไปเลย้วนะคะวันชื่อพี่วันชื่อที่ไหนอะไหนอะ เขาเออแบบเปลีวิตแปลว่ะแล้วบอกว่าแล้วตัวเขาจุกไปเหรอไม่ใช่นะไม่เปลี่ยนเปลี่ยนหรือเปล่าเนี่ยอันนี้สิคืออะไรอ่ะคะให้ใส่น้ำลงไปเหรอเขียนจีรุจาอุจานี้อ่าไอชุดหรือเปล่าขวดนมเหรอไปจบกัน ก <cido f 1> ารเรานี่อาจจะไม่ผ่าอนอันนี้อาจจะไม่ผ่านนะคะเราต้องมาดูอันกันใหม่ก,กันนะคะพนะีนั่งเรามาดูกัน EP ได้นะคะรีวิวข้างหน้าน,นะคะเราก็จะมารีวิวเป็นอุซกรณ์สัตว์เลี้ยงนะคะโอเคคะ่ะบ๊ายบาย bye bye. อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยนะคะ <S <S 1> <S 1> กับช่องพีพิมพ์ค่ะบ๊ายบาย